การทำความดีนั้นโดยมากเป็นการเดินสวนกระแสความพอใจและความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ แล้วจะพอกพูนอย่างรวดเร็วโดยไม่ทันรู้ตัว พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ขอกราบนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ขอกราบพระเถรานุเถระขอกราบพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทุกๆรูปครับ กราบสวัสดีญาติธรรมสาธุชนคนดีทุกๆท่านครับผมนพมอเตอร์ธรรมครับ
สวัสดีค่ะ ตุ้ยมอเตอร์ธรรมค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่องของมอเตอร์ธรรมคารวะสธรรมนะคะ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ เราสองคนก็กลับมาพบกับทุกท่านเช่นเคย พร้อมกับน้อมนำพระบรมราโชวาทและ เจ็ดสิบห้า อุบาสกในสมัยพุทธกาลมาได้เล่าสู่ให้ทุกท่านได้รับฟังค่ะ
ครับเพื่อประดับสติปัญญาให้กับศรัทธาสาธุชนคนดีนะครับเกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้วนะครับเราต้องหาธรรมะให้ได้ยินให้ได้ฟังเยอะๆมากๆนะครับเพื่อที่จะได้ให้จิตวิญญาณของเรานั้นได้คุ้นเคยกับธรรมะชอบอย่างไรได้อย่างนั้นชอบอย่างไรจะไปที่ชอบที่ชอบนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเกิดมาแล้วเราฝักใฝ่แต่เรื่องทางโลกดูละครเล่นการพนันหรือติดอบายมุขต่างๆเนี่ยจิตใจของเราก็จะตกต่ำนะครับตายไปก็จะได้ไปที่ชอบที่ชอบเหมือนกันคืออบายภูมิแต่ถ้าเกิดเราฝักใฝ่ในทางธรรมนะครับสนใจธรรมะศึกษาธรรมะแล้วก็ชอบบุญชอบกุศลอันนี้เราฝักใฝ่ในทางสูงนะครับตอนเวลาเราไป ตายไปก็จะไปที่ชอบที่ชอบก็คือไปสวรรค์ไปนิพพานเพราะฉะนั้นแล้วรายการคารวะธรรมนะครับมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์เราสองคนก็อยากจะชักชวนแล้วก็เชิญชวนญาติธรรมสาธุชนทุกท่านนะครับที่ยังมีลมหายใจอยู่ในวันนี้ต้องใช้คำว่ายังมีลมหายใจอยู่ในวันนี้เพราะชีวิตเป็นของไม่แน่นอนไม่แน่ว่าเราท่านทุกคนอาจจะไม่แก่ก็ได้อาจจะไม่เจ็บไข้ก็ได้แต่ต้องตายก่อนวัยอันควรเป็นไปได้ทุกคนนะครับแต่ก่อนที่จะตายจะเอาอะไรไปล่ะก่อนที่จะตายจะฝึกอะไรไว้จะทำอะไรที่ชอบที่ชอบไว้ก็ตรงนี้แหละสำคัญที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วรายการคารวะธรรมก็เชิญชวนให้ท่านได้มาฟังธรรมะจากเจ็ดสิบห้าอุบาสกโดยเฉพาะยิ่งธรรมะจากพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นธรรมราโชวาทที่พระองค์ท่านได้ทรงให้โอวาทไว้ต่างๆพวกเราก็น้อมนำมาใส่เกล้าใส่กระหม่อมทั้งยังเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีคุณูปการกับปวงชนชาวไทยและประเทศไทยมาตลอดนะครับขอฝากให้กดไลค์กดแชร์เป็นธรรมทานด้วยแล้วกันนะครับสัพพะทนังธรรมะทนังชินาติเบื้องต้นให้คุณตุ้ยได้ข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ใช่ค่ะ ก็มีเวลาอีกประมาณแค่ สิบ วันเท่านั้นเองนะคะ ที่จะครบรอบ เก้า ปีของการเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ที่อ้อมน้อยนะคะ แต่ว่าในการครบรอบ เก้า ปีในปีนี้นะคะ ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าเราได้ขยายสาขาแล้วนะคะเป็นมีมอเตอร์ธรรมสอง
ครับ
หรือว่าอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมนะคะ ซึ่งก็อยู่ที่ตำบลทุ่งน้อย อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ ซึ่งสถานที่ตรงนั้นเนี่ยเราก็มีการสร้างศาลาปฏิบัติธรรม ก็เปิดใช้งานได้แล้ว
ครับ
นะคะเราจึงได้ย้ายการประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อเป็นถวายเป็นพุทธบูชาที่จะจัดตั้งขึ้นนะคะ ที่จะทำกิจกรรมกันในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ หรือว่าในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านั่นเองนะคะ พวกเราก็จะย้ายไปปฏิบัติธรรมกันที่อุทยานธรรมมอเตอร์ธรรม หรือมอเตอร์ธรรมสองนะคะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์ค่ะ ให้กับทุกท่านที่อยากจะมาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมนะคะ ก็เพราะปกติแล้วในทุกปีของการครบรอบปีเนี่ยก็จะมีญาติธรรมที่มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมกันข้ามคืนเลยนะคะตั้งแต่วันเสาร์ยันวันอาทิตย์เลยนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าในปีนี้ก็พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าเรามีสถานที่ที่ พร้อมแล้วนะคะ สำหรับการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมกันทั้งวันนะคะ เราก็เลยใจทุกท่านนั้นไปร่วมปฏิบัติธรรมกัน ก็คือเดินทางเข้าไปตั้งแต่วันศุกร์เย็นเลยนะคะ ท่านใดที่อาจจะไม่สะดวก ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น หรือทุ่มหนึ่งอะไรก็ได้นะคะ คือว่าพร้อมก็เดินทางเข้าไปเลยเพื่อที่จะได้ไปเตรียมตัวนะคะ แต่สำหรับท่านที่พร้อมที่จะไปนะคะ ก็มีกำหนดการนั้นนะคะ ก็คือในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เราจะสมาทานศีลนะคะ โดยที่มีพระประหลัดชำนาญโสภโนนะคะ ท่านก็มาจากมหาวิทยาลัยมหามงกุฎราชวิทยาลัยนะคะ ท่านจะเมตตาให้ศีลบวชเนกขัมมะกับพวกเรานะคะ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะ หลวงพ่อผาสุกสุขปัญโยที่ท่านเดินทางมาจากที่พักสงฆ์บุญสำริดจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านจะมาแสดงธรรม และพวกเราก็จะปฏิพฤติปฏิบัติธรรมกัน ในตอนเช้านะคะ เช้าของวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ตีห้าค่ะ เราก็มาทำวัดสวดมนต์แล้วก็ปฏิบัติธรรมภาคเช้ากันนะคะ เก้านาฬิกาถวายภัตตาหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ก็ก็หลังจากนั้นพวกเราก็รับประทานอาหาร แล้วก็ปฏิบัติกัน หรือว่าบางท่านอาจจะพักผ่อนนะคะ กลับมาอีกทีนึงในเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ ช่วงบ่ายเราก็มาสวดมนต์ทำวัดแล้วก็ปฏิบัติธรรมภาคกลางวันนะคะ กลับมาอีกทีนึงนะคะ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาค่ะ สวดมนต์ทำวัดเย็น และในเวลา สิบเก้านาฬิกาหลวงพ่อบุญลือธรรมกาโม แห่งวัดป่าภาวนาวิเวกจังหวัดราชบุรี ท่านจะเดินทางมาเมตตาแสดงธรรม แล้วพวกเราก็ประพฤติปฏิบัติธรรมกันตลอดนะคะ ในเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ค่ะ เวลาตีห้านะคะ ก็สวดมนต์ทำวัดเช้า ปฏิบัติธรรมภาคเช้ากัน แปดนาฬิกานะคะ เราจะมีการตักบาตรพ่อแม่ครูบาอาจารย์กันนะคะ เก้านาฬิกา เก้านาฬิกาค่ะ ถวายภัตตาหารพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาก็จะมาร่วมกันทอดผ้าป่า เพื่อเป็นการสมทบทุนในการสร้างอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมนะคะ หลังจากนั้นหลวงพ่อบุญลือธรรมกาโมจะแสดงสัมโมทนียคถา แล้วก็ลาศีลค่ะ ก็เป็นอันเสร็จกิจกรรมบุญในการประพฤติปฏิบัติธรรมกัน เพื่อที่จะถวายเป็นพุทธบูชา ณอุทยานธรรมมอเตอร์ธรรมที่จังหวัดนครปฐมค่ะ
ครับเนื่องจากครบรอบ เก้า ปีนะครับของมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อสนองกตปุญโญเมตตามาเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ที่ปากซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับแล้วก็ได้ติดตั้งเสาวิทยุธรรมะคลื่นเขาของชาวพุทธคลื่น แปดสิบเก้าจุดสองห้า สังฆทานธรรมไว้ที่มอเตอร์ธรรมปากซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับเราก็รับใช้งานเผยแผ่พระศาสนานะครับตามรอยตามคำสั่งสอนของหลวงพ่อสนองกตปุญโญมาตลอดนะครับจัดให้มีการฟังธรรมปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกทุกเดือนนะครับจัดให้มีการสวดมนต์วันพระนะครับทำโครงการตั้งโรงทานแจกทานสาธารณะเป็นประจำทุกๆวันพระนะครับแล้วก็สวดมนต์ไหว้พระกันเป็นประจำนะครับตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมา ปีนี้เข้าสู่ปีที่เก้านะครับปีที่เก้านี้มอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ก็ขยับขยายพื้นที่นะครับไปซื้อที่จำนวนสามไร่สร้างอุทยานธรรมที่จังหวัดนครปฐมไม่ไกลนะครับไม่ไกลจากมอเตอร์ธรรมศูนย์หนึ่งนะครับห่างกันประมาณสัก สามสิบ นาทีหรือ สามสิบ กิโลนะครับสามสิบ กิโลเมตรนะครับก็เดินทางใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงแล้วนะครับอุทยานธรรมตอนนี้ก็สร้างศาลาสร้างห้องน้ำนะครับปลูกป่าปลูกต้นไม้ญาติธรรมก็คงจะเห็นญาติธรรมหลายๆท่านก็คงไปร่วมกิจกรรมตักบาตรพระกรรมฐานตอนนี้สถานที่พร้อมที่จะให้มีการประพฤติปฏิบัติธรรมในแนวทางของการบวชเนกขัมมะนะครับถือศีลนะครับถือศีลแปดแล้วก็ปฏิบัติธรรมนะครับเราก็เราก็จะนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาให้ธรรมะอันนี้เป็นในส่วนของมหากุศลอันยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าจะพร้อมทั้งทานศีลภาวนานะครับศีลในที่นี้ก็หมายเอาศีลเนกขัมมะปฏิบัติศีลที่ขัดเกลากิเลสนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในโอกาสครบรอบ เก้า ปีมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ก็อยากจะเชิญชวนญาติธรรมสาธุชนคนดีให้มีส่วนร่วมในการไปร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมในวันที่ ยี่สิบหก นะครับในช่วงเย็นนะครับในวัน ยี่สิบหก เนี่ยเป็นวันมาฆบูชานะครับในช่วงเย็นนะครับเราก็ เข้าไปรับศีลแปดแล้วก็อยู่ปฏิบัติธรรมกันวันเสาร์วันอาทิตย์พอวันอาทิตย์เนี่ยในช่วงเช้านะครับเราถวายภัตตาหารตักบาตรพระกรรมฐานกันเสร็จเรียบร้อยนะครับญาติธรรมก็ร่วมรับประทานอาหารแล้วก็ทอดผ้าป่าผ้าป่าที่นี้ก็คือการสมทบทุนการสร้างอุทยานธรรมเพื่อเพื่อให้อุทยานธรรมนั้นได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นการสร้างศาลาก็ดีสร้างถนนหนทางขุดสระทำสะพานสร้างกุฏิพระสร้างสถานที่ให้สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับญาติธรรมก็จะได้รับอานิสงส์ทั้งกลางวันและกลางคืนได้บุญทั้งยามหลับและยามตื่นต่อไปภายภาคหน้าเป็นวัดวาศาสนาญาติธรรมก็จะได้บุญเหมือนกับได้ซื้อหุ้นตัวสำคัญไว้นะครับให้ผลให้ดอกเบี้ยอย่าง นานแล้วก็ยาวนานทุกภพทุกชาติเลยนั้นญาติธรรมก็ร่วมกิจกรรมได้นะครับในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับสนใจไปถือศีลปฏิบัติธรรมกันวันไหนก็ไปได้นะครับจะไปเย็นวันศุกร์ก็ได้จะไปเช้าวันเสาร์ก็ได้หรือจะไปร่วมตักบาตรพระกรรมฐานเฉพาะวันอาทิตย์และทอดพระป่าก็ได้นะครับที่สำคัญอย่างยิ่ง เราจัดให้มีการตั้งกองทุนนะครับกองกองทุนสร้างอุทยานธรรมนะครับในโอกาสครบรอบ เก้า ปีนะครับให้ตั้งกองทุนกองทุนละ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวน สองร้อย กองทุน สองร้อย กองทุนนี้นะครับ ก็จะได้ปัจจัยมา เป็นค่าใช้จ่ายในการ สร้างอุทยานธรรมนะครับ ไม่ว่าจะ สมถมที่ดินนะครับ เพราะว่าที่ดินนั้นซื้อไว้แล้ว ถมที่ที่ดินที่ยังต้องปรับปรุงอีกหลายจุดนะครับ บ่อน้ำนะครับ แล้วก็ถนนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ถนนก็ใช้ระยะทางประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ที่จะต้องเทคอนกรีตนะครับ ให้ มันสะดวกสบายในเวลาที่ญาติธรรมไปทำบุญทำกุศลกัน ครูบาอาจารย์ได้ไป อยู่ได้ไปอาศัยกันในสถานที่ที่พวกเราสร้างขึ้น อันนี้ก็จะเป็นบุญเป็นกุศลตราบนานเท่านาน เพราะฉะนั้นใครที่มีส่วนร่วม สร้างอุทยานธรรมกับมอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์นะครับ ต้องบอกว่าเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราท่านทุกคนนั้นมีอายุที่จำกัดนะครับ ทุกคนมีเวลานะครับที่จะอาศัยอยู่บนโลกนี้อย่างจำกัด ไม่สามารถรับรองได้ว่าใครจะอายุ ห้าสิบ ตาย อายุ หกสิบ ตาย อายุ เจ็ดสิบ ตายนะครับ ทุกคนตายได้ทุกวัยทุกเพศนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีคนที่อายุน้อยกว่าเราก็ตายมาแล้วที่เราเห็นเห็นนะครับ อายุเท่ากับเราก็ตายมาแล้วที่เราเห็นเห็น อายุมากกว่าเราก็ตายมาแล้วที่เราเห็นเห็น แต่ที่สำคัญตายไปบางคนเนี่ย ไม่ได้ทำบุญอะไรเลย ทำมีหนำซ้ำนะครับ ทรัพย์สมบัติเอาไปไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะครับ ทองที่อยู่ที่คอนะครับ ฟันทองคำที่อยู่ในปาก เงินที่อยู่ในกระเป๋าตังค์ ทรัพย์สมบัติที่อยู่ในธนาคาร เอาไปไม่ได้สักอย่าง นอกจากบุญ นอกจากกุศล เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนให้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ ในโอกาสครบรอบ เก้า ปี มอเตอร์ธรรมสมาธิเซ็นเตอร์ เอาละครับ คุณตุ้ยกล่าวมาพอสมควรให้คุณตุ้ยได้นำพาเข้าสู่ธรรมชาดกเรื่อง เจ็ดสิบห้า อุบาสกพุทธสาวกสมัยพระพุทธกาลกันครับ
ค่ะ ท่านที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ ท่านมีนามว่าท้าวสักกะเทวราชค่ะ หรือว่าเทวดาพุทธสาวกนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆท่านเนี่ยจะต้องคุ้นชินกับชื่อของท่านแน่นอนนะคะท้าวสักกะเทวราช
ครับ
แต่ว่าแท้จริงแล้วนะคะ ท้าวสักกะเทวราชนั้นท่านมีชื่อเรียกหลายชื่อนะคะ ท่านท้าวสักกะเทวราชนะคะ ท่านเป็นเทวดา เป็นพระอริยะบุคคลขั้นโสดาบัน มีความเกี่ยวพันกับพระพุทธเจ้าและพุทธบริษัทสี่อย่างลึกซึ้งทรงช่วยเหลือป้องกันและกำจัดอันตรายให้แก่พระพุทธเจ้า ตั้งแต่ครั้งยังเป็นพระโพธิสัตว์ ท่านสักกะเทวราชนะคะ ท่านมีชื่อเรียกหลายชื่อค่ะ หนึ่งคือชื่อท้าวสักกะ เพราะยังเป็นมนุษย์ ได้ให้ทานโดยเคารพ สองนะคะ ชื่อท้าวมัคควา เพราะครั้งเป็นมนุษย์ เป็นมานพชื่อมัคคะ สาม ชื่อท้าวปุรินทะ เพราะเคยให้ทานมาก่อน สี่ ชื่อท้าววาสะ วาสวะ เพราะเคยให้ที่พักอาศัย ห้า ชื่อท้าวสหัสนัย เพราะเคยคิดเนื้อความตั้งพันในโดยเวลาครู่เดียว หก ชื่อท้าวสุชัมบดี เพราะทรงมีนางอสูร กัญญานามว่าสุชาเป็นประชาบดีหรือมเหสี เจ็ด ชื่อว่า เทวนมินทะ เพราะทรงเป็นใหญ่เหนือทวยเทพชั้นดาวดึงส์ แปด ชื่อวัฏภู เพราะครอบงำผู้อื่นด้วยวัดแล้วถึงความเป็นใหญ่ หรือทรงครอบงำพวกอสูรที่ชื่อว่าวัฏภู เก้า ชื่อว่าอินทะ เพราะปกครองผู้อื่น ในคัมภีร์อภิธานรวบรวมได้ถึง ยี่สิบ ชื่อ คือ ท้าวสักกะ ท้าวปุณปุริทะ ท้าวเทวราช ท้าววชิรปาณี ท้าวสุชัมบดี ท้าวสหสักขะ ท้าวมหินทะ ท้าววชิราวุธ ท้าววาสะ ท้าวทัศนะใน ท้าวติทิวาทิภู ท้าวสุรนาถ ท้าววชิรหัตถ์ ท้าวพระ ภูตบดี ท้าวโกสี ท้าว วิ โตทะ โอ้โหนะคะ จะเห็นว่าชื่อของท่านนั้นมีมากเลยทีเดียวนะคะ ในอดีตค่ะ สมัยยังเป็นมนุษย์ ท้าวสักกะเป็นมานพชื่อมัคคะ อาศัยอยู่ในแคว้นมคธ ทุกๆวันที่เขาออกจากบ้านเพื่อไปทำการงาน เขาจะใช้เท้าทำความสะอาดในสถานที่ที่ตนพัก ต่อมาแม้สถานที่นั้นจะมีผู้อื่นจับจองพักผ่อน เขาก็ไม่โกรธ ได้ย้ายไปทำความสะอาดยังบริเวณอื่นๆ เขามีความสุขมากที่เห็นคนใช้ประมาณ ใช้ประโยชน์จากสถานที่ที่เขาทำความสะอาดแล้ว ต่อมาเขาก็ถือจอบติดมือไปทุกๆที่ กระทำสถานที่ต่างๆที่รกร้างให้สะอาดสะดวก เป็นรมณียสถานให้ปวงชนพักผ่อน ฤดูหนาวก็ก่อไฟไว้ ฤดูร้อนก็จัดน้ำไว้ให้คนที่ผ่านไปผ่านมา เขาเห็นผู้คนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เขาทำแล้วชอบใจ จึงออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ทุกวันเพื่อทำกุศลเหล่านั้น ต่อมามีชาย สามสิบสอง คน รวมเป็น สามสิบสาม คน เห็นประโยชน์ในสิ่งที่เขาทำ จึงได้เข้าร่วมกระทำประโยชน์ด้วย จนถนนหนทางราบเรียบสวยงาม แต่ผู้ใหญ่บ้านกลับไม่คิดเช่นนั้น คิดว่าพวกมันทำอะไรก็ไม่ควรทำ ทำไมไม่ไปหาปลาหรือเนื้อจากป่า ทำสุราดื่มกินกัน ยังจะมีความสุขมากกว่า และเราก็จะได้กินบ้าง จึงเรียกพวกเขามาถามว่าทำอะไรกัน ตอบว่าพวกกระผมกำลังทำทางสวรรค์กัน ผู้ใหญ่บ้านจึงห้ามปรามไม่ให้ทำ เมื่อพวกเขาไม่เชื่อก็โกรธคิดว่าเราจะให้พวกมันชิบหาย แล้วไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบว่าขณะนี้พวกโจรคุมกันเป็นพวก จะเที่ยวไปปล้นฆ่า พระราชายังไม่ได้ทรงพิจารณาก็ตรัสให้ไปจับพวกคนเหล่านั้นมา แล้วตรัสให้ใช้ช้างเหยียบให้ตาย มัคคมานพให้โอวาทเหล่าสหายว่า สหายทั้งหลาย เว้นเมตตาแล้วที่พึงอย่างอื่นของพวกเราไม่มี ท่านทั้งหลายอย่าทำความโกรธให้เกิดขึ้นแก่ใครๆ จงมีจิตเมตตาเสมอในทุกคนไม่ว่าจะเป็นพระราชา นายบ้าน ช้างและคนอื่น ทุกคนได้แผ่เมตตาตามนั้น ช้างไม่อาจจะเข้าใกล้คนเหล่านั้นได้เพราะอานุภาพเมตตา พระราชาคิดว่าช้างมันคงเห็นคนมากจึงไม่เหยียบ ตรัสให้นำเสื่อลำแพนคลุมร่างคนเหล่านั้น แล้วให้ไสช้างเข้าไปเหยียบ แต่ช้างก็ถอยออกไปไกลขึ้น พระราชาทรงผิดสังเกตดำริว่าจะต้องมีเหตุสักอย่าง จึงตรัสให้คนเหล่านั้นเข้าเฝ้า ทรงสอบถามว่าเป็นโจรจริงหรือ พวกเขาปฏิเสธว่าเป็นคน เป็นแค่คนทำทางไปสวรรค์ แต่ผู้ใหญ่บ้านชักชวนให้ทำอกุศล เมื่อไม่ทำตามก็โกรธ ได้กลั่นแกล้งใส่ร้าย พระราชาตรัสว่า แม้แต่ช้างซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานยังรู้คุณของพวกท่าน เราเป็นมนุษย์แต่ไม่รู้คุณของพวกท่าน ขอพวกท่านจงยกโทษให้เราด้วยเถิด ทรงให้คนเหล่านั้นงดโทษให้พระองค์ แล้วตรัสให้ผู้ใหญ่บ้าน ภรรยาและบุตร เป็นทาสของคนพวกนั้น ทรงมอบช้างให้เป็นพาหนะ และให้บ้านของผู้ใหญ่บ้านเป็นเครื่องใช้สอยได้ตามสบาย พวกเขาพูดกันด้วยความร่าเริงว่า พวกเราเห็นผลบุญได้ในปัจจุบัน มีใจผ่องใส ผลัดกันขี่ช้าง และตกลงจะจัดสร้างศาลาใหญ่เป็นที่พักคนเดินทางในสี่แพร่ง ในเรือนของมัคคมานพมีภรรยาสี่คน คือ นางสุนันทา นางสุจิตรา นางสุธรรมมา และนางสุชาดา พวกนางต่างก็ได้ทราบข่าวการที่สามีและเพื่อนๆสามสิบสองคนจะสร้างศาลา นางสุธรรมมาติดสินบนช่างไม้ว่า ขอให้ทำนางให้เป็นเรือนเหนือศาลาหลังนี้ นางได้ตกลงกับนายช่างว่าศาลาหลังนี้จะต้องมีช่อฟ้า แล้วนายช่างก็ได้นำไม้สำหรับทำช่อฟ้าตากให้แห้ง ทาดถากสลักทำไม้ช่อฟ้าเสร็จแล้วสลักอักษรว่าศาลานี้ชื่อสุธรรมมา แล้วเอาผ้าพันซ่อนเก็บไว้ ครั้นสร้างศาลาเสร็จแล้วในวันยกช่อฟ้า นายช่างกล่าวกับคนทั้งสามสิบสามคนว่า ตายจริง กระผมลืมกิจที่ควรทำอย่างหนึ่ง มัคคมานพถามว่าท่านลืมอะไร เขาตอบว่าลืมช่อฟ้า มัคคมานพกล่าวว่าช่างเถิด พวกเราจะนำช่อฟ้านั้นมาเอง นายช่างค้านว่าไม้ที่ตัดวันนี้ใช้ไม่ได้ ต้องได้ไม้ที่ตัดถากแล้วสลัก แล้วเก็บไว้นั้นแลจึงจะใช้ได้ ถามว่าแล้วจะทำอย่างไร ตอบว่าถ้าในเรือนของใครๆมีช่อฟ้าที่ทำไว้หาย ทำไว้ขาย ทำเสร็จแล้วเก็บไว้จึงใช้ได้ ควรหาช่อฟ้าเช่นนั้น พวกเขาช่วยกันถามไถ่ แสวงหาจนพบในเรือนของนางสุธรรมา จึงเสนอเงินให้พันหนึ่ง นางสุธรรมาต่อรองว่า ถ้าพวกท่านให้ฉันมีส่วนร่วมบุญในศาลาด้วย ฉันก็จะยกให้ พวกเขาปฏิเสธว่าจะไม่ให้ส่วนบุญแก่พวกสตรี นายช่างไม้กล่าวว่าพวกท่านพูดอะไร เว้นพรหมโลกเสียแล้ว สถานที่อื่นที่เว้นจากสตรีไม่มี พวกท่านจงรับเอาช่อฟ้านี้เถิด การงานจะได้สำเร็จ คือสัตว์ที่เกิดในพรหมโลกแม้ไม่มีทั้งบุรุษและสตรี แต่ทรวดทรงของพรหมก็มีลักษณะออกไปทางบุรุษเพศ พวกเขาจึงยอมรับช่อฟ้านั้นไปทำให้ศาลาเสร็จสมบูรณ์ พวกเขาแบ่งศาลาเป็นสามส่วน คือส่วนหนึ่งใช้สำหรับต้อนรับผู้เป็นใหญ่ทั้งหลาย ส่วนหนึ่งใช้สำหรับคนยากจน เข็นใจ ส่วนหนึ่งใช้สำหรับคนเจ็บป่วย ทั้ง สามสิบสาม คนได้ปูกระดานไว้ในศาลา สามสิบสาม แผ่น ตกลงกันว่าหากแขกมานั่งลงบนแผ่นกระดานของใคร ผู้นั้นจะต้องนำแขกนั้นขึ้นช้างไปยัง ไปพักยังเรือนของตน ส่วนนายมัคคะปลูกต้นทองหลางไว้ต้นหนึ่ง แล้วปูแผ่นหินไว้ที่โคนต้น ประชาชนที่เข้าไปสู่ศาลาก่อนเข้าศาลาก็พากันแหงนดูช่อฟ้า และอ่านกันว่าศาลาสุธรรมา จนเป็นที่รู้กับกันก้าง จนเป็นที่รู้จักกว้างขวางว่าศาลาชื่อศาลาสุธรรมา นายสุนันทานางสุนันทาได้ยินแล้วคิดว่าพวกเราก็ควรมีส่วนบุญด้วย นางจึงให้ขุดสระโบกขรณีไว้ใกล้ศาลา เพื่อให้คนกินและอาบ คนเรียกกันว่าสระสุนันทา นางสุจิตราได้สร้างสวนดอกไม้อันน่ารื่นรมย์ คนเรียกว่าสวนสุจิตรา มีเพียงนางสุชาดาเท่านั้นไม่ทำอะไรเลย คิดว่าสิ่งที่สามีทำก็เหมือนเราทำ นางปล่อยเวลาหมดไปกับการแต่งตัว หลังคนทั้งหมดตายแล้ว มัคคะมานพเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นท้าวสักกะ หรือพระอินทร์ เพื่อนทั้ง สามสิบสอง คนก็เกิดเป็นเทวดาในดาวดึงส์เป็นสหายของท้าวสักกะเช่นกัน นางสุธรรมา นางสุชาดา และนางสุจิตราก็เกิดเป็นนางเทพของท้าวสักกะ ส่วนนางสุชาดาเกิดเป็นนกยางดังนี้
สาธุสาธุสาธุยังไม่จบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับก็ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนก็จะเห็นได้ว่านะครับการจะเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาเกิดเป็นของอะไรภพภูมิที่สูงเนี่ยก็ต้องเป็นคนใจบุญใจกุศลเป็นคนเสียสละมีจิตสาธารณะเท่านั้นอย่างพระอินทร์ที่คุณตุ้ยได้อ่านเป็นต้นนะครับ
อืม ใช่ค่ะ เราก็จะเห็นจากเนื้อเรื่องนี้นะ ก็จะเห็นว่าการที่เวลาเขาไปทำความดีอะไรนะคุณนพ
ครับ
เราสามารถที่จะมีส่วนร่วมในบุญนั้นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ เอ่อ บุญเดิมที่เขาทำนะคะ หรือว่าจะไปต่อยอดในส่วนอื่นๆนะคะจะเห็นว่าอย่างนางสุนันทาอย่างเงี้ย
อืม ใช่
พอเห็นแล้วว่า เออ เขามีการไปสร้างศาลานะ เราทำตรงช่วงสร้างศาลาไม่ทัน
อืม
ก็มาขุดสระ
ครับ
นะคะ ก็เป็นการเอื้อประโยชน์สำหรับผู้ที่มาใช้บริการนะคะ ก็สามารถที่จะมาอาบน้ำกินน้ำได้ นางสุจิตราเห็นดังนั้นก็ไปทั้งศาลาก็สร้างกับเขาไม่ทัน
ครับ
ทั้งสระน้ำก็ไปสร้างกับเขาไม่ทัน ถ้างั้นทำยังไง งั้นปลูกสวนดอกไม้ก็แล้วกันนะคะก็เป็นการเหมือน
สาธุ
ไปต่อยอดให้มันเต็มนะคะ ผู้ที่มาก็เจริญหูเจริญตาด้วยนะคะ แล้วก็ไปใช้บริการอื่นๆ เขาก็ยังได้บุญนั้นไปด้วยนะคะ สุดท้ายเมื่อสิ้นชีวิตไปก็ยังไปเกิดเป็นนางเทพของท้าวสักกะอีก
ใช่ครับ
นะคะ
นางเทพธิดาอยู่ในสวรรค์ดาวดึงส์ร่วมกับพระอินทร์นั่นแหละนะครับนี่คืออานิสงส์ที่ได้ขุดสระทำสะพานสร้างศาลานะครับทางทำทำถนนหนทางนะครับให้กับสาธารณชนนะครับนี่อันเนี้ยเป็นอานิสงส์ที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกว่าผู้ใดสร้างสะพานทำถนนหนทางสร้าง
ค่ะ
ก่อโบสถ์ก่อศาลานะครับขุดสระน้ำทำปลูกต้นไม้อะไรเหล่านี้ก็จะได้รับอานิสงส์ไปเทวโลกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรายังมีชีวิตอยู่รีบทำนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังตอนจบกันว่าสุดท้ายแล้วพระอินทร์เนี่ยมีบารมีมากมายยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับแก้วทั้งเจ็ดประการได้แก้วอะไรบ้างก็จะรู้กันในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ในเบื้องต้นก็เป็นตัวอย่างว่าวันนี้เรามีลมหายใจเรายังมีโอกาสนะครับจะสร้างโบสถ์ก็สร้างซะสร้างศาลาก็สร้างซะทางถนนหนทางก็สร้างซะขุดสระปลูกป่าก็สร้างซะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเราจัดรายการเนี่ยเราก็ยังเชิญชวนอยู่ในเรื่องของการสร้างอุทยานธรรมอันนี้ก็จะเป็นวัดวาศาสนาที่ครบถ้วนเลยทั้งศาลาถนนหนทางสระนะครับหรือถ้าสะดวกทำบุญกับวัดวาศาสนาที่อื่นก็รีบสะสมให้ตัวเองซะวัดไหนก็ได้ขอให้เป็นบุญที่บริสุทธิ์และบุญที่เป็นสาธารณประโยชน์เหมือนพระอินทร์ท่านนะครับ
ก็อย่ามาเป็นเหมือนนางสุสุชาดานะคะ
เป็นมิจฉาทิฏฐิ
ที่นางนางสุดท้ายเนี่ยนะคะที่เห็นได้เห็นก็หูเห็นมาตั้งแต่เอ่อมัคคามานพนะคะเห็นมาตั้งแต่เพื่อนเพื่อนมเหสีด้วยกันตั้งสามแล้วนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ก็ยังไม่ทำสุดท้ายตัวเองเขาไปเกิดอยู่ในเทวดากันตัวเองก็ต้องเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นนกยางอืมนะคะเพราะ
ใช่ไปเกิดเป็นนกกระยาง เพราะว่าความรักสวยรักงาม
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีญาติธรรมนะคะหรือมีกัลยาณมิตรที่น่ารักนะคะมาบอกบุญเรานะคะหรือว่าเราไปเห็นบุญด้วยตัวเองเนี่ยก็อย่า ตกบุญนั้นก็แล้วกันนะคะจะได้สะสมบุญไปนะคะจะได้ไม่ต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะคะ
ครับถ้าเราเผลอเพลิดเพลินกับความสุขในทางโลกแน่นอนแล้วครับเราจะประมาทในการสร้างบุญทางที่ดีนะครับอย่าตั้งตนไว้บนความประมาทเลยนะครับสนใจฝักใฝ่ในทางบุญทางกุศลถ้าเราไม่สนใจฝักใฝ่ในทางบุญทางกุศลแล้วเราจะไม่ได้อะไรไปเลยมาเกิดทั้งทีแต่ตายไปเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเกิดทั้งทีแต่ตายไปตกนรกเสียชาติเกิดเปล่าๆครับ
ได้ค่ะวันนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคุณนพได้ฝากธรรมาเพื่อกัลยาณมิตรค่ะ
ครับวันนี้ยกเอาศาสนสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ตอนหนึ่งว่านัตถิสันติปรังสุขขังความสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี
สาธุค่ะเราสองคนต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังรับฟังนะคะแล้วก็กลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ